เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วอย่าตบไปเอง ปล่อยเนี่ยปล่อยเนี่ยปล่อยเนี่ยเท้าเท้าลูกเท้าเท้าลูก ปล่อยเนี่ย อย่าจะมึงอย่าจะจับตรงเลยปาตรงลูก
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเรือเนี่ยมันถูกดูดเข้าไปใต้บ้านเลยเพราะกระแสน้ำแรงมากทีนี้ค่อยๆดึงกันออกมาทีละคนทีละคนคุณผู้ชมดูวินาทีนี้นะฮะ มาออกมาได้แล้วหนึ่งคน คุณแม่รออยู่ที่ปากทางฮะคือคุณแม่ออกมาก่อนอย่างปลอดภัย นี่คุณแม่ร้องไห้เลยฮะ
พอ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 
ใช้กำลังจากเจ้าหน้าที่อาสานะฮะ แล้วก็ดึงกันออกมาดึงกันออกมาข้างในที่ขุดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไปเกาะกันอยู่ข้างใน
การเข้าช่วยได้หลายชีวิตมากตอนนี้คือเขาเสียหายมากเรือไปหมดแล้ว
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ต้องยอมรับว่าหนักจริงๆสำหรับนราธิวาสสืบเนื่องจาก2วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักอยู่แล้วนะฮะและประกอบกับวันนี้ก็ยังตกหนักที่สุดในรอบ50ปีบวกกับน้ำป่าที่ทะลักเข้ามาทำให้กระแสน้ำเนี่ยแรงแล้วก็ไหลเชี่ยวกรากเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยหักโค่นในหลายพื้นที่ต้องเร่งขนข้าวขนของขึ้นที่สูงและส่วนหนึ่งต้องอพยพออกมาที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับมวลน้ำก็ไหลต่อเนื่องเลยฮะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็วที่คุณผู้ชมเห็นก็คือภาพของชาวบ้านที่เดือดร้อนแล้วมีเจ้าหน้าที่ทหารเรือจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินใช้วิธีเอาเรือท้องแบนมาแล้วเข้าไปช่วยเหลือนี่โอ้คุณป้า
เอาออกมาเลย
ส่วนใหญ่ก็จะช่วยผู้สูงอายุและเด็กออกมาก่อนนะฮะ และจากกระแสน้ำที่ไหลแรงก็อย่างที่บอกว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยหักโค่นเจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดกระแสไฟทั้งหมดครับเพื่อความปลอดภัย